สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyles เราพาทุกคนทุกท่านนะคะก็ยังอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็น EP ที่ห้านะคะก็เราเริ่มจากจุดนี้เนาะจ้ะน้องเขาพับอยู่ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ค่ะทุกคน นี่ อันนี้จะเป็นร้านเสื้อผ้าผ้าไหมนะคะ คนในไทยบ้านนี่เนาะ รัชนนท์เปล่า เดี๋ยวเราไปแอบดูหนุ่มๆเขาทำอะไรกัน อุ้ย นี่
มีตลาดที่นี่ตลาด เพียงละออสมโภช
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่กำลังแซว
กำลังแซวเดี๋ยวให้แม่มึงแน่ นี่รัชนนท์ซิวนะคะทุกคน นี่เด้อ ผ้าดำแซวมือนะคะ
เป็นปูชนียบุคคล คือผู้แห่งความลับหรอ หลากหลาย นางนางมาได้ชั่วโมงไม่รู้ว่านางได้พระเจ้า
ว่าตาไห่เดี๋ยวละ
หืม
ดนตรี ถ่ายทอดสดบลูก
บอครับดูเขาอันนี้ คอนเสิร์ต
สรุปแย่ไม่รู้
แต่แม่จะได้ทำเพลงให้ สมเด็จ
น่าน่า
พระพันปีละ
รู้แต่ว่า
นี่นะคะทุกคน รัชนนท์ซิว
หาผ้าดำไหมหาผ้าดำไหม
นะคะ นะคะ
เขาก็ต้องตั้ง
ร้านรัชนนท์ซิวนะคะทุกคนตลาดนัดผ้าไหมนะคะก็สุรินทร์นะคะน้องก็จะขายอยู่ตลาดกรีนมอด้วยนะคะจะเป็นร้านหนุ่มๆนะคะแคตตาล็อกก็หนุ่มๆแคตตาล็อกจะไม่เหมือนกันนะเหมือนใครนะคะทุกคนเขาจะจัดร้านเขาเขาน่ารักมาก อันนี้ก็ เอาจากอุปกรณ์ที่ทอผ้านะคะมา ห้อยผ้านะคะสวยงามเลยนะคะทุกคน
ได้นะพี่
นะคะ นี่รัชนนท์ซิวนะคะผ้าเซลมือนะคะน้องกำลังเซลมืออยู่นะคะเซลให้เห็นเลยว่าเออเดี๋ยวคนจะบอกว่าเรา เออน้องเขาทำจริงๆไหมนะทุกคนน้องเขาทำจริงๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นจากอำเภอศรีนรงค์นะทุกคนเนาะ เนี่ยนะคะสวยงามนะคะร้านรัชนนท์ซิลผ้าไหมอ่าเซลมือนะคะ เนี่ยสวยงามจริงๆนะคะทุกคน เนี่ยนะคะน้อง น้องบลูกลา
อ่า
อืม
เออ
น้องสม
เจ้าของร้านตัวนี้
เจ้าของร้านตี
เอาก็นัชชานนท์นี่ดิตัวนัชชานนท์
นี่นัชนนท์นี่บอ ป๊าดเจ้าของเสียสวัสดีครับเสีย <laughs> สวัสดีครับโอ้ยเสียอยู่ตรงนี้เองแม่อันนี้ก็ยิ้มยิ้มผู้รอนี่ของเฮานี่ นะคะ ครับทุกคน
อะไร
เนี่ยนะ นะคะสวยงามค่ะทุกคน โอเค อ่ะผ่านไปผ่านมามาเลือกได้นะคะนัชนนท์ซิวผ้าไหมนะคะทุกคน นี่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ค่ะร้านหนุ่มๆของเรานะคะ ผ้าไหมสวยงาม
ติเหนือรกคลุนหน่อยนี่อะไร โดนอะไร
แม่สวัสดีค่ะค่ะขอทายหน่อยเด้อ นะคะผ้าไหมนาโพนะทุกคน เนี่ยสวยงามนะคะ เก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะเป็น อี พี ที่ห้านะคะทุกคน อ่ะหลากหลายผ้าไหมหลากหลาย มากมาย ของผ้านะคะ กล่องมันเป็นอย่างหนอมือนี้เนาะ <laughs> กล้องมันเหมือนกับแข็งๆยังไงไม่รู้นะคะมันไม่ smooth เลยกล้องเครื่องนี้มันเบา ถ่ายแล้วมันไม่ smooth เลย อำเภอนะคะ กองผานะคะเลือกผาด้วยค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะเดี๋ยวเราไปตรงจุดนี้ เฮ้ย อืมผ้าไหมอำเภอจอมพระ อ่า
แม่เปิดรถไว้ไหม
สวยงามไหมคะทุกคน
แต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเห็นคุณว่ามีคนมาเยอะ ก็เลย
พี่นายรัตน์ร้านนายรัตน์ผ้าใหม่นะคะทุกคน นี่ พี่แกเอาผ้าไม่เยอะ
หนูก็เลยถามว่าเออไว้ที่บ้านไว้ให้เขาแต่เขาบอกว่าจะออกเป็นเงินสด พอยืมเขาสามสิบ
พี่สาวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มัวแต่กาตาลิ
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง นะคะนายรัตน์ผ้าไหมนะทุกคนก็อยู่เดี๋ยวนี้ท่านจะเห็นว่าพี่นายรัตน์ไม่ได้เอาผ้ามาเยอะเหมือนแต่ก่อนนะคะเพราะว่าพี่นายรัตน์บอกว่าพี่เมื่อยแล้วแล้ว
เมื่อย
<laughs> ไม่มีคนช่วยมือนะคะก็เอามาเฉพาะที่แรงตัวเองไหวนะคะทุกคนก็
เอามาแค่นี้แหละพอแล้วเหมือนยายยายอ่ะ
เอามาแค่นี้ได้พอไม่ได้ไม่ไม่เหงานะ
ใช่
นี่นะคะทุกคน
คือไม่ได้ อะไรแล้ว
เออ
แต่ก่อนเอาจริงเอาจังมาก
เอาจริงเอากังเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ไม่จริงจังแล้วค่ะเพราะว่าเกษียณมาก็อยากมีความสุข
ไม่จริงๆแล้วเหนื่อยแล้วพี่แล้วเกษียณมาก็อยากมีความสุขขายผ้าไหมขายผ้าไทยให้กับเพื่อนๆได้มีความสุขในการค้าขายผ้าไหมนะคะ
อยาก ใช่ ใช่ค่ะ
จะได้ไม่เหงาเหมือนเหมือนไอตะวันไอตะวันก็
นะ เออนั่นแหละ
ไอทำ YouTube นี่ก็มันไม่ได้อะไรเยอะแยะอะไรมากมายนะทุกคน
แต่เราได้พูดได้พูด
คือ มันเหงาอ่ะเหงามากๆเลยถ้าไม่ได้ทำก็ เราคงจะคิดว่ามันไม่เหมือนเนี่ยเหมือนพี่นะคิดเหมือนกันแล้วสูงวัยแล้ว
สูงไป
<laughs> ใช่
เข้าหกสิบสี่แล้ว
หกสิบพี่หกสิบสี่หนูหกสิบก็ยังคิดท้อแล้ว <laughs> ทุกคนเนี่ยคุณหกสิบสี่ปียังสวยเลยนะทุกคนเนาะนายรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะก็มาเลือกได้นะคะเขาจะมีเสื้อโค้ทนะคะ นี่เสื้อนะคะเป็นผ้าไหมนะทุกคนให้เลือกใหม่ๆเป็นผ้าไหมจากอำเภอขวาวศรีนรินทร์นะคะพี่ก็จะขายอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์และก็ตลาดนัดกรีนมอลล์นะคะ ก็ไปเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ นี่ก็จะมีผ้าขาวม้า ผ้าถุง หลากหลายมากมายนะคะทุกคน
ไม่ห้าร้อยห้าสิบเมื่อกี้
นี่นะคะ
นี่สี่ร้อยห้าสิบตัวไหน
พี่นายรัตน์ไม่มีเสื้อดำเหรอพี่
หนูให้พันหนึ่งห้าร้อยห้าสิบตัวเมื่อกี้แบงค์พันตัวได้สี่สี่ร้อยห้าสิบ
นั่นแหละมันขาดทุนเยอะ
เนี่ยค่ะคุณอะไรพูดทำไมยายเขาให้ห้าร้อยห้าสิบ
เออเอาของยายไป
เออจ้ะ คุณลุงค้าเรืออันหนึ่งและอันนั้นหกและอันนี้สองสอง
มาเลือกชมกันได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมจากอำเภอจอมพระนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ หลากหลายเลยนะคะทุกคนเนาะ สนใจร้านไหนเลือกกันได้เลยที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกทุกวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาทุกคนทุกท่านนะคะเดินชมตลาดนัดผ้าไหมแล้วก็มาทักทายพี่นายรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์ด้วยนะคะวันนี้นะถือโอกาสมาทักทายนะคะให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันนะคะก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันเลยมาทักทายกันได้นะคะอยู่ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ตลาดกรีนมอลล์นะคะตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ก็วันเสาร์ตลาดกรีนมอลล์วันอาทิตย์นะคะก็ไปเจอพี่นายรัตน์ได้นะคะหรือว่าท่านจะสนใจว่าพี่เอาผ้ามาน้อยหรือว่าอยากได้อะไรก็สั่งแค่ไว้อาทิตย์นี้แล้วก็มาเจออีกอาทิตย์หน้านะคะแล้วก็สั่งจองกันได้เลยนะคะติดต่อเบอร์โทรพี่นายรัตน์เขาได้เลยนะคะอยากได้อะไรก็หรือว่าอยากคุยก็ไปที่ขอศรีนรินทร์เลยนะ <laughs> นะทุกคนนะคะวันนี้ช่องตอนรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณ ทุกทุกกำลังใจขอบคุณทุกร้านผ้าไหมนะคะที่อนุญาตให้รีวิวในวันนี้นะคะ ก็ ผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเพื่อนที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณพี่นายรัตน์มากนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ